ข้อเก้านะคุณท๊อป จิรายุสเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าการเป็นเจ้าของบริษัทก็เหมือนกับการเป็นพ่อครัวนะฮะ เมื่อได้เงินมาก็ต้องไปหาวัตถุดิบมาทำอาหารให้อร่อย มีชื่อเสียงให้สมกับที่เจ้าของเงินคาดหวังนะฮะอันนี้สำคัญเลยนะฮะก็คือการทำธุรกิจเนี่ยมันก็คือการมอบคุณค่าอะไรคุณค่าหนึ่งให้กับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายนะการที่เขาจะเอาเงินมาให้เราเนี่ยเราก็ต้องให้คุณค่าที่มันที่มันเหมาะสมกับเงินที่เราจะเอามาจากเขาซึ่งคุณท๊อป จิรายุสเนี่ยเขาก็เปรียบเทียบกับการเป็นพ่อครัวการเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเหมือนกับการเป็นพ่อครัว คือถ้าเกิดเราเป็นพ่อครัวแล้วทำอาหารรสชาติไม่ได้เรื่องเลยห่วยแตกมากเลยคนกินแล้วบอกโอ้โหไม่ได้เรื่องเลยนะฮะเอาไปให้สุนัขรับประทานดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยร้านเราก็คงจะเจ๊งในเร็ววันเพราะฉะนั้นการทำธุรกิจหรือว่าการ ทำธุรกิจเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเราจะเปรียบเหมือนกับการทำอาหารที่มีรสชาติถูกปากกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเขาก็พร้อมที่จะยินดีที่จะจ่าย เงินให้กับเรานะ แต่ในมุมมองของผมเนี่ยข้อนี้ผมมองมองมองลึกไปอีกระดับหนึ่งนะคือการที่เราเกิดขึ้นมาเป็นคนเนี่ยเราจะต้องส่งมอบคุณค่าอะไรให้กับให้กับโลกสักอย่างหนึ่ง นะเราถึงจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะซึ่งอะไรก็แล้วแต่ละมันก็แตกต่างกันไปแต่ละบุคคลนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเป็นนักธุรกิจไม่ว่าเราจะทำงานหรืออะไรเนี่ยเราต้องส่งมอบคุณค่า อย่างใดอย่างหนึ่งสู่สังคมสู่คนรอบข้างนะนี่คือเป็นหน้าที่ของมนุษย์นะฮะแต่ในมุมของผู้ประกอบการก็ตามที่คุณท๊อป จิรายุสเขาบอกนะครับ